สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันจันทร์ที่ 19 กุมภาพันธ์ 2024 กันอีกครั้งนะครับ ท่านเป็นทาสของบาป ซึ่งนำไปสู่ความตาย หรือเป็นทาสของการเชื่อฟัง ซึ่งนำไปสู่ชีวิต เป็นผู้ชอบธรรมของพระเจ้า นี่คือความจริงของกฎในโลกวิญญาณ ในพระธรรมโรมบทที่ 6 ข้อที่ 16 ได้บอกว่า ท่านไม่รู้หรือว่า เมื่อท่านยอมตัวเชื่อฟังเยี่ยงทาสต่อผู้ใด ท่านก็เป็นทาสของผู้ที่ท่านเชื่อฟังนั้น ไม่ว่าท่านจะเป็นทาสของบาป ซึ่งนำไปสู่ความตาย หรือเป็นทาสของการเชื่อฟัง ซึ่งนำไปสู่ชีวิต เป็นผู้ชอบธรรมของพระเจ้าก็ตาม นมัสการแปลว่า บูชา เคารพ เชื่อฟัง ยอมจำนนอย่างไม่มีเงื่อนไข เหมือนดั่งทาส อาดัมเอาเชื้อบาป คือการพึ่งพาในตนเอง ทำตนเองเป็นรูปเคารพ บูชานมัสการตนเอง คือเชื่อมั่นในความคิดของตนเอง เชื่อฟังตนเอง เหมือนดั่งทาส ยกตนเองเป็นใหญ่ คือยอมจำนน ก้มกราบ เชื่อฟังในตัวเอง คิดและกระทำตามใจปรารถนาของตนเอง ซึ่งไม่มีทางที่จะทำดี สมบูรณ์ ครบถ้วน ดีพร้อมได้ เพราะตายจากความดีงาม คือพระสิริของพระเจ้า จึงไม่มีกำลังที่จะทำดีให้บริสุทธิ์ดีพร้อมได้ เพราะพระเจ้านั้นดี เป็นความรัก เป็นความบริสุทธิ์ เป็นความชอบธรรม เป็นความสว่าง เมื่อไม่มีพระเจ้า ไม่มีพระลักษณะของพระเจ้าในวิญญาณที่ตายจากพระเจ้า ก็มีลักษณะของความตรงกันข้ามเกิดขึ้นแทนในวิญญาณ คือความชั่ว ความเกลียดชัง มลทิน ความอธรรม ความมืด ซึ่งไม่ได้เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าเลย ตั้งแต่เริ่มต้นแผนการที่สร้างมนุษย์เป็นลูกของพระองค์ จึงเรียกการกระทำนี้ว่าบาป แปลว่าผิดเป้าหมาย พระเจ้าต้องการให้มนุษย์พึ่งพาวางใจในพระองค์ แต่มนุษย์อาดัมถูกล่อลวงให้พึ่งตนเอง อดัมทำบาป ไม่เชื่อฟัง ฝืนคำสั่ง กินผลไม้ต้องห้าม อดัมนำเอาพลังอำนาจของความบาปและความตายและคำสาปแช่ง คือสิ่งดีๆ สิ่งดีงามที่เรียกว่าพรของพระเจ้าสูญสิ้นไป เข้ามาปกคลุมอยู่เหนือโลกนี้ ครอบครองอยู่ในวิญญาณ จิตใจ ร่างกายของมนุษย์ ทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้าง รวมทั้งร่างกายของมนุษย์ ต้องตาย สูญสิ้น ตกอยู่ใต้พลังอำนาจของความบาปและความตายนี้เหมือนทาส พิสูจน์ได้ แม้มองไม่เห็น แต่สามารถส่งอิทธิพลผ่านทางความคิดเข้ามาในเรา ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามบนโลกนี้ ตราบใดที่เรายังมีร่างกายที่เป็นส่วนหนึ่งของโลก สามารถรับสื่ออิทธิพล คลื่นกระแสความคิดนี้ มันสามารถเกิดขึ้นได้จากภายในตัวของเราเอง และจากภายนอก มันสามารถผ่านทะลุกำแพง ไม่ว่าจะหนาเท่าใดก็ตาม ไม่ว่าจะปิดหูปิดตาก็ตาม เราสามารถรับคิดตามกระแสนี้ได้ ซึ่งพระคัมภีร์เรียกว่าเนื้อหนัง กระแสระบบของโลกนี้คืออิทธิพล พลังอำนาจของความบาปและความตาย ซึ่งเป็นศัตรูอยู่ตรงกันข้ามต่อต้านพระเจ้า ซึ่งเป็นความดีงาม ความบริสุทธิ์ ความรักเป็นพระเจ้าตัวจริง ผลคือลูกหลานเผ่าพันธุ์ของมนุษย์ที่ตามมาตกอยู่ใต้พลังอำนาจแห่งความบาปและความตายนี้ คือเป็นทาสเชื่อฟังความคิดของตนเอง เห็นแก่ตัว เย่อหยิ่ง จองหอง บูชานมัสการตนเอง ซึ่งเปรียบเสมือนรูปเคารพที่อยู่ในใจ และเป็นผลออกมาทางภายนอก คือสร้างรูปปั้นจากสัตว์ จากอะไรต่างๆที่ทรงสร้าง มาเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงรูปเคารพที่อยู่ในใจ ต้องการให้รูปเคารพนั้นทำตามความปรารถนาที่เป็นของตัวเองอยู่ในใจของตน ความจริงคือในโลกวิญญาณมีสองเจ้านายเท่านั้น คือบาปหรือความชอบธรรม ตัวเองเป็นใหญ่หรือพระเจ้าเป็นใหญ่ ความตายหรือชีวิต พระเยซูตรัสว่าท่านไม่สามารถเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายได้ ต้องตัดสินใจเลือกระหว่างท่านจะเป็นทาสของบาป ซึ่งนำไปสู่ความตาย หรือท่านจะเป็นทาสของการเชื่อฟัง ซึ่งนำไปสู่ชีวิตเป็นผู้ชอบธรรมของพระเจ้า พระเจ้าอวยพรครับ